เป็นแท็กติกเล็กๆนะครับ ถ้าเผื่อว่าขับชิดกรวยยางแรงเหวี่ยงจะยิ่งลดลง พร้อมครับ สาม สอง หนึ่ง ตีธงไป สวยงาม ธงเหลืองไม่มี เวลาดีไหมครับ
ครับผมเวลาอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าสี่ วินาที
ลุ้นเวลากันค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกสัมภาษณ์กันอีกหนึ่งรอบ ในการขับขี่แล้วก็ทำเวลาได้เร็วขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะประสิทธิภาพของรถที่ดีขึ้นครับ
ในเรื่องของประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะฮะ จากความรู้สึกช่วงล่างเป็นยังไงบ้างฮะ
ดูเกาะถนนมากกว่าเดิม พวงมาลัยกระชับขึ้นครับ
การโค้งเข้ากรวยเป็นไงบ้างความรู้สึก
มั่นใจครับ
มั่นใจมากขึ้นเกาะถนนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะนะฮะและตอนนี้ขอแสดงความยินดีสำหรับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมท้าสถิติเจ้าสลาลมนะครับผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ Hilux Revo-D Z Edition นี่นะครับ